วันนี้ก็พูดเรื่องของน้ำตาลอีกครั้งหนึ่ง ผมเนี่ยพูดเรื่องของน้ำตาลมาเนี่ยหลายครั้งแล้ว ทำไมคนหลายคนฟังก็อาจจะคิดว่าให้มึงจงเกลียดจงชังอะไรกับน้ำตาลไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมมีประสบการณ์เรื่องของความเจ็บป่วย ซึ่งสาเหตุก็มาจากการกินน้ำตาลนี่แหละ นะผมเป็นเบาหวาน 20 ปีแล้ว แล้วก็ผมเคย ไตวายเฉียบพลัน นะครับ ต้องเข้า ICU ต้องฟอกไต ผมถึงรู้ว่าปัญหาของการ เจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคกลุ่มนี้มันน่ากลัว แล้วก็ มีวิธีการที่เลี่ยงได้ควรจะหาวิธีการ ผมอยากจะบอกสื่อสารกับทุกคนเลย แล้วก็เอาประสบการณ์ที่ผมเนี่ยมีอยู่เนี่ยมาเล่าให้ฟัง นะครับ ผมพูดเรื่องของน้ำตาลมาเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี่ย ผมได้เจอข้อมูลว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีพิษถึง 78 ข้อ โอ้โห ฟังแล้วมันเยอะแยะไปหมดเลย ผมเคย พูดให้ฟังในคลิปที่ก่อนหน้านี้ 78 ข้อเนี่ยผมพูดไม่หมดหรอก เพราะเวลามันจำกัดอยู่ไม่เกิน 10 นาทีเนี่ยพูดไม่หมดหรอก ก็จะจับประเด็นเอาเฉพาะในหัวเรื่องหลักๆ แล้วก็มาเล่าให้ฟัง ซึ่งในการพูดในแต่ละครั้งเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นข้อมูลทางการแพทย์ ผมจึง หาข้อมูลมาจากคุณหมอจากแพทย์ที่ผมได้ทำการรักษาที่ผมได้เห็นจากสื่อหรือที่ไหนก็แล้วแต่แล้วผมก็รวบรวมมา เอามาฝากไว้ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามดูในคลิปของผมเนี่ย นะครับ แล้วจะได้นำไปประยุกต์ปฏิบัตินำไปใช้เพื่อทำให้ร่างกายของเราสุขภาพของเราดีขึ้นปลอดภัยจากโรคร้าย นะครับ โรคในกลุ่ม NCD น่ากลัวมาก NCD ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรคไม่ติดต่อแต่เป็นแล้วเรื้อรังไม่หาย หายยาก นะครับ กลุ่มนี้รักษาได้อย่างเดียวคือการควบคุมไม่ให้มันเกิดขึ้น และถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ควบคุมไม่ให้มัน ลุกลาม นะลุกลามไปจนทำให้ อวัยวะส่วนอื่นเสียหาย ข้อมูลจากคุณหมอท่านเนี่ยคือเป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะเป็นคุณหมอคนไทยนี่แหละแต่ชื่อดร.โทนี่ของ Medical Center ผมเห็นข้อมูลนี้แล้วผมเห็นเป็นประโยชน์มากเลยทุกคนที่ดูคลิปนี้ถือว่าได้ประโยชน์และจะได้รู้จักว่าสิ่งที่อยู่ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงมันทำให้ชีวิตเราปลอดภัย นะคุณหมอท่านเนี่ยพูดไว้ น่ากลัวจริงนะว่าน้ำตาลเป็นยาพิษน้ำตาลคือยาพิษยังไง นะน้ำตาลเนี่ย มันเป็น พิษต่อหลอดเลือด แล้วผลของการเป็นพิษต่อหลอดเลือดเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดโรคหลอดเลือด โรคหัวใจโรคเกี่ยวกับสมอง โรค เบาหวานซึ่งเป็นสาเหตุของผู้ป่วย ที่ต้องฟอกไตมาจากโรคกลุ่มนี้เลยคือเบาหวาน มาจากน้ำตาลนี่แหละแล้วก็ เซลล์เสื่อมสภาพ และที่สำคัญที่สุดเลยคือมะเร็งชอบน้ำตาลมาก ข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์แน่นอนถ้าทุกคนได้ฟังแล้วนำไป ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเราจะปลอดภัยขึ้นฟังคุณหมอพูดนะครับ โอเคแล้ว
เนี่ยมีโทษต่อร่างกายเราแบบเยอะแยะเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอเวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลมันก็จะดูดซึมเข้าไปสู่ในหลอดเลือดถูกไหมแรกเลยน้ำตาลเป็นพิษต่อหลอดเลือดโดยตรงนะครับน้ำตาลทำลายหลอดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเรามันถึงไม่ยอมให้น้ำตาลมันสูงในเลือดนะครับเวลามันเอาแค่มันเป็นพิษต่อหลอดเลือดนะ มันก่อให้เกิดต่างๆมากมายแล้วก่อให้เกิดความเสี่ยงเรื่องของสโตรกนึกออกไหมหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจพวกนี้นะครับนอกจากน้ำตาลที่คนรู้ๆกันแล้วว่าน้ำตาลทำให้เป็นเบาหวานถูกไหมรู้ไหมครับว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยที่ต้องล้างไตที่ไตวายเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นผู้ป่วยเบาหวานน้ำตาลเนี่ยนอกจากทำให้หลอดเลือดเสื่อมแล้วทำให้เซลล์เสื่อมด้วยครับดูง่ายๆแบบนี้เซลล์ร่างกายของเราอ่ะโดยมากมันเป็นโปรตีนถูกไหมครับเวลาน้ำตาลกับโปรตีนเจอกันเนี่ย จะทำให้โปรตีนอ่ะมันเสื่อมสภาพนะครับดูง่ายๆเลยจากไข่พะโล้กับไข่ต้ม ถ้าต้มไข่ต้มเนี่ย เห็นไหมไข่มันจะนุ่มๆแต่พอเวลาถ้าเราเอาไข่เนี่ยไปเคี่ยวในน้ำตาลนานๆนะแบบไข่พะโล้เห็นไหมเนื้อไข่มันจะแข็งๆหน่อยไข่ขาวมันจะแข็งๆกระด้างเพราะว่ามันทำให้โปรตีนมันเสื่อมสภาพไปนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อนี้ทุกคนน่าจะกลัวกันนะครับ น้ำตาลทำให้เป็นมะเร็งนะครับ การกินน้ำตาลเยอะๆนะครับเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่ชอบน้ำตาลมากๆนะครับยิ่งกิน น้ำตาลมากเท่าไหร่เซลล์มะเร็งยิ่งโตเซลล์มะเร็งยิ่งชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าน้ำตาลมันเป็นโทษขนาดไหนนะครับเมื่อก่อนคนเราเสียชีวิตจากโรคหัวใจเยอะสุดแต่มาในปัจจุบันเนี้ยโรคที่ทำให้คนเราเสียชีวิตมากสุด <coughs> คือโรคมะเร็งแล้วนะครับแล้วมันยังคงทะยานสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะส่วนหนึ่งคือเรากินน้ำตาลกันเยอะขึ้นมากๆนะครับ เซลล์มะเร็งชอบน้ำตาลนะครับเซลล์มะเร็งชอบธาตุเหล็กที่ได้จากเนื้อสัตว์ ยิ่งกินเนื้อสัตว์เยอะ ยิ่งกินเนื้อแดงเยอะๆความเสี่ยงมะเร็งก็ยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ไม่อยากเป็นมะเร็งก็คุมน้ำตาลให้ดีและคุมเนื้อแดงให้ดีแล้วกันครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม